เด็กๆ คะในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนภาษาอังกฤษกันในหนังสือวิชาภาษาอังกฤษอ่านได้คิดเป็นนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะเรียนกันในเรื่อง What am I นะคะ What am I ฉันคืออะไรหรือฉันเป็นอะไรนะคะก็จะเป็นคำถามเพราะมีเครื่องหมาย question mark ใช่ไหมคะอ้าวเรามาดูตัวแรกเลยค่ะ เด็กๆ เห็นภาพไหมเอ่ย รูปนี้นะคะก็จะเป็นรูปอะไรนะมีผึ้งแล้วก็มีดอกไม้ใช่ไหมลูกเอาให้เราสังเกตภาพนะคะ ให้เด็กๆนะคะดูประโยคภาษาอังกฤษก่อนนะคะ I collect food from flowers to make honey. What am I? ฉันอะไรลูก ฉันหาอาหารใช่ไหมคะจากดอกไม้ แล้วก็นำอาหารเหล่านั้นมาทำเป็นน้ำผึ้งและก็สร้างเป็นน้ำผึ้งได้ด้วย นั่นคือฉันคือตัวผึ้งนั่นเองผึ้งภาษาอังกฤษนะคะ เราจะอ่านว่า bee นะคะ bee แปลว่าผึ้ง ต่อไปนะคะ I carry at home on my back. I carry a home on my back นะคะ ฉันทำไมเนี่ยมีบ้านพกบ้านกลับบ้านทุกวันเลยนะคะ ฉันแบกมีบ้านอยู่บนหลังนั่นมันคือตัวอะไรล่ะลูกนะฉันมีบ้านอยู่บนหลังนั่นก็คือ turtle นะคะ นั่นก็คือเต่านั่นเองค่ะ What am I? I am a turtle นะคะ ฉันคือเต่าค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวอะไรเอ่ย I live in a web on the tree. I live in a web on the tree. ฉันอาศัยอยู่ในต้นไม้ที่ทำไมคะ สร้างตาข่ายเต็มเลยอยู่บนต้นไม้นะคะ ฉันคืออะไร นั่นก็คือแมงมุมนั่นเอง แมงมุมภาษาอังกฤษอ่านว่า spider spider นะคะ แมงมุมนี่มีตัวอะไรคะ ผีเสื้อภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า butterfly นะคะ แปลว่าผีเสื้อ ต่อไปค่ะ เนี่ยในรูปนี้นะคะเด็กๆ I live on the tree. I like bananas. I live on the tree. I like banana แปลว่าอะไรคะ ฉันเนี่ยอาศัยอยู่บนต้นไม้แล้วก็ฉันน่ะชอบกินกล้วยด้วย What am I? ฉันคือตัวอะไรคะ นั่นก็คือ monkey monkey แปลว่า ลิงนะคะ ส่วนกล้วยตรงนี้ ภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า banana นะคะ banana เด็กๆครับ ไปฝึกหัดอ่านคำศัพท์มานะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะให้การบ้านให้เด็กๆ ฝึกคัดและอ่านนะคะ เขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ พร้อมทั้งเขียนประโยค What am I? แปลว่าฉันคืออะไร หรือฉันเป็นอะไรนั่นเองนะคะเด็กๆ